ครับอ่าอย่างนี้ฮะพอดีว่าพี่น้องประชาชนตอนนี้กำลังเดินทางมาประมาณ ยี่สิบ คนนะ ตอนนี้ก็มาครึ่งหนึ่งก่อนครับ เพราะว่ามีเจ้าของอู่ที่สมุทรปราการนะก็ชักชวนให้เล่นแชร์เล่นทอง แล้วก็ พวกน้องๆพี่ๆเนี่ยเขาไปซื้อรถ ซื้อรถเสร็จก็ส่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะวันจะไปรับเล่ม ไม่ได้ฮะ
ไม่มีเล่ม
ไม่มีฮะเขาก็งงเนี่ยแล้วรวมๆกันเนี่ย คนก็ต้องการรถนะมาทำมาหากินส่งลูกไปโรงเรียนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทำมาหากินที่ตกลงกันไว้ดังมากนะฮะอยู่แถวสมุทรปราการเจ้าของเนี่ย ทำไปทำมาก็รวบรวมเงินเงินเนี่ย ที่ให้เขาไปประมาณสิบล้านครับเดี๋ยวผมจะให้น้องพูดที่ไปที่มาฮะ สาเหตุทำไมว่าต้อง ไป เอาเงินไปให้เขาต้องเนี่ยร่วมสิบล้านนะฮะเชิญเลยครับพูดดังๆเลยฮะ
ครับ ก็ผมเป็นตัวแทนนะครับเป็นเป็นแกนนำของกลุ่มผู้เสียหายนะฮะ ก็คือเริ่มต้นเองเนี่ย เจ้าของอู่คนนี้เนี่ย ก็ได้ชักชวนในกลุ่มคนในแวดวงธุรกิจรถยนต์นะฮะเข้าไปร่วม เล่นแชร์โดยมีการ ตั้งเป็นสมาชิกนะครับแล้วก็มีผลตอบแทนนะครับเกิดขึ้นแล้วพอถึงวันที่ สมาชิกเนี่ยจะได้เงินก็ไม่ได้เงินนะครับมันก็กลายเป็นการโกงแล้วก็มีกลุ่มน้องๆนะฮะที่ เข้ามา ให้ข้อมูลเพิ่มอย่างเช่น คนที่ขายรถให้เขาเองนะฮะ ขายไปแล้วไม่ยอมผ่อนงวดตอนนี้มีหมายศาลเข้ามาที่บ้านน้องเขา แล้วก็มีอีกคนนึง ชักชวนลงทุนครับไปเป็นเจ้าของหุ้นในอู่ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงก็สูญเงินกัน แล้วก็มีเคสก็คือ ซื้อรถอย่างที่นายคิงบอกนะครับซื้อรถแล้วผ่อนศพ ผ่อนจบละไม่ได้ตังค์ ครับ
ไม่ได้เล่ม
ครับไม่ได้เล่ม
ไอ้ไอ้เจ้าของอู่คนนี้ครับมันมีชื่อย่อหรือชื่ออะไรบ้างไหม
จริงๆวันนี้เราเราเรียกกัน เป็นเป็นเป็น ไม่ได้เรียกว่าให้มันเจาะจงแล้วกันนะฮะเป็นเป็นเป็นแบบเขาเป็นอู่ดังย่านสมุทรปราการ
เป็นไม่ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ
ครับไม่เอ่ยชื่อ
ดังได้
ครับครับเป็น วันนี้เขายังแข่งในรายการที่ค่อนข้างดังของประเทศไทยที่มีรายการแข่งอยู่ที่บางแสน ซึ่งก็ยังลอยหน้าลอยตาใช้เงินครับใช้เงิน โชว์ความรวยอยู่ เป็นสถานะเพื่อที่จะหลอกคนใหม่เข้ามานะครับคนนี้รู้แล้วคนใหม่ก็เข้ามา ครับ เราเลยต้องมาออกมาเตือนภัยให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับว่า ไม่ควรที่จะให้การสนับสนุนในคนกลุ่มนี้นะ
กลัวว่าพี่น้องประชาชนจะหลงเชื่ออีก
ครับ ใช่ครับก็กลัวว่าพี่น้องประชาชนเราเนี่ยจะหลงเชื่อกับการแสดงตัวตนหรือภาพลักษณ์ที่เขาพยายามให้ คนเห็นว่าเขาอะ
ดูดีใช่ไหมฮะ
ดูดีมีเงินนะครับ มีโปรไฟล์ที่ดีเพราะนั้น กลุ่มผมอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ว่าอยากออกมา ให้เตือนภัยแล้วกันครับแล้วก็มาร้องมาร้องที่กองปราบด้วย
เตือนให้ฟัง เตือนไป
ครับ อ่ามีมีทวงถามครับมีทวงถามครับทุกคนทวงถามหมดครับ อ่าไม่หนีไม่มีไม่จ่าย ไม่หนีไม่มีไม่จ่าย อ่าเขาก็ยังใช้ชีวิตปกติเขาอ้างว่ารอนู่นรอนี่เขาจะมีข้ออ้างแต่ละรอ
ทุกคนก็จะได้ข้อความเดียวกันหมดนะคะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องอ่ามาพูดเลยครับอ่ะลองนี้
ไม่ว่า
ตรงกลาง เสียบเสียบไปตรงนั้น นะเสียบให้ พูดดังๆพูดดังๆหน่อยฮะเรื่องเรา
ค่ะก็ทุกทุกคนก็จะได้ในข้อความเดียวกันหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นในการทวงถามทางทางแชท Facebook หรือว่าทาง ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เหมือนออกแนว copy วาง อ่า คือจะเป็นประมาณเหมือนกับว่ากำลังเร่งให้อยู่นะ อ่าตอนนี้ยังติดขัดอยู่ลูกค้าไม่มารับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นการผัดผ่อนซึ่งเป็นข้อความแพทเทิร์นเดียวกันหมดครับ
ใช่ค่ะ อืม
กับ คนที่ทวงถามไปนะครับ
อ่าแล้วน้องที่เล่นไปเนี่ยมองกล้องแล้วสูญเสียประมาณเท่าไหร่ฮะส่วนตัวเราอ่ะ
ส่วนตัวมุกเองจะมีสองสองสองเรื่องค่ะ อ่าก็รวมๆแล้วประมาณห้าแสนค่ะ
เรื่องอะไรป่ะ
อะไรมั่งครับ
อ่าของตัวมุกเองจะเป็นเรื่องลงทุนค่ะกับเรื่องเรื่องเรื่องทำรถ
ทอง
อ่าอู่ค่ะ
อู
ลงทุนเป็นหุ้นส่วนอู่ครับน้อง
ค่ะ
ส่วนโอ
ครับแล้วก็น้องเองเนี่ยก็มีเรื่องที่ อ่าอันนี้มันควรจะต้องเตือนภัยนะฮะก็คืออ่าทำรถ แล้ว สัญญาว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้นะฮะแล้วไม่ได้ใส่อุปกรณ์ที่ได้คุยกันไว้ครับ แล้วก็เหมือนพอน้องเนี่ยไปรื้อที่อู่ อู่หนึ่งนะฮะปรากฏว่า รถเนี่ยมันกลายเป็นรถเดิม อ่าไม่ได้ทำอะไร ครับแต่ว่าในการตกลงกันเนี่ยมีสัญญาว่าจะใส่นู่นนี่นั่นให้ ครับ
อูนี่เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไรนะ
เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่ลงทุนกับเขาอ่ะอูทำอูอ่ะ
อู่เปิดทำอู่เปิดตั้งแต่เมื่อ
อูทำ
หมายถึงว่าเราลงทุนกับเขาเมื่อไหร่
ไหร่ครับ ครับเปิดเมื่อไหร่ฮะ
อ๋อ เอ่อตัวตัวมุกเองในการลงทุนนะคะมุกลงไปตอนช่วงต้นปีค่ะมกรา
ลงทุนยังไง หุ้นส่วนยังไง อัตรา ของเราลงทุนไปเท่าไหร่
อ่าในมูลค่าที่ลงทุนไปของหุ้นก็คือสามแสนค่ะ
แสน
ค่ะตีเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ ตามหุ้นเหรอ
ยังไงนะคะ
ถือกี่หุ้น
คนลงลงทุนกี่คนนะนอกจากไอ้คนที่ทำตัวเป็นเสี่ยอะไรคนเนี้ย แล้วมีเธอแล้วมีใครอีกไหม
อืม อ่าก็มีมีอีกคนนึงค่ะอันนั้นเสียหายห้าแสนค่ะ
มีไหมพวกพวก
เขาเดือดร้อนไหมตอนนี้เขามาไหม
ก็เดี๋ยวมาค่ะ
มาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอู่เนี่ยมันมีตัวตนจริงไหม
มีตัวตนครับมีตัวตน
มีตัวตนจริงค่ะ
ที่ผมโพสเฟซบุ๊กอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
สองคนเหรอ เก็บได้แล้วเว้ย
อ่ามันจะเป็นพ่อกับลูกนะฮะอยู่ด้วยกัน
พ่อกับลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ป๋าก็เสียบดิ
อูนี้เปิดมานานแล้วครับแต่ย้ายมาที่ใหม่เนี่ยประมาณต้นปีครับ
นานแล้ว
อู่นี่ทำอะไรบ้าง รับรับอะไร
service รถ
พูดได้ไหม
ได้ได้
ไม่ใช่ก็คือเขาทำอะไรประกอบเขาทำอะไรตกแต่ง
ทำอะไรมั่งประกอบทำมาพูดได้ครับ
ก็
อะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรมั่ง
อูเนี้ยทำรับเซ็ตเทอร์โบทำท่อไอเสียนะครับแล้วก็มีด้านหน้า มีแต่งรถครับ
เจ้าเดียวกับที่เคยพักมาร้องเปล่า
อ่าคนละเจ้าครับพี่
ตัวเจ้านะแต่อยู่สมุทรปราการเหมือนกัน
ครับคนละเจ้าครับ ครับครับคนละที่ครับ อ่าเดี๋ยวน้องจะพูดอะไรหน่อยฮะเชิญครับ
อย่ามาตรงไม้ช่องห้าหน่อย
เอามาตรงนี้ฮะมาพูดนะฮะเรื่องราว
ครับก็เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นอย่างที่
โดนอะไรมั่ง
เอ่อคุณคุณตีกล่าวมานะครับในในตัวแทนส่วนตัวของผมเองนะครับโดน ไปทั้งหมดห้าแสนบาทนะครับ ก็แล้วก็มีการติดต่อทวงถามไปก็เพิกเฉยนะครับแรกๆก็ยังมีตอบมาบ้างหลังๆก็ไม่ตอบแล้วแล้วก็ เหมือนกับว่ามีการ เตรียมการต่างๆมาอย่างดีนะครับในความในความคิดของตัวผมเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออยากจะ ที่มาวันนี้อยากจะมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับเพื่อให้ ทางกองปราบ ดำเนินคดี หรือสืบหาความยุติธรรมให้กับพวกผมด้วยครับ ว่าจริงๆแล้วที่จริงแล้วที่เขากล่าวอ้างมา ในเรื่องของการบ่ายเบี่ยงไม่ชำระเงินไม่ชำระหนี้เพราะว่าเขาอ้างว่าเขาถูกโกง เพราะฉะนั้นถ้าเขาถูกโกงจริง ออกมาแถลงเลยครับออกมาพูดกันออกมาคุยกันเอาหลักฐานมาคุยกัน ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร พวกผมจริงๆแล้วที่ผ่านมาให้โอกาสมามากมายครับแต่ เขาไม่เคย ยินดีกับโอกาสที่ได้รับไปจากพวกผมเขากลับเหยียบย่ำซ้ำเติม และยังคงใช้ชีวิต ที่ยังเป็น หรูหรากว่าที่พวกผมเป็นอยู่ ครับ ก็วิงวอนขอให้ทางกองปราบ ช่วยให้ความยุติธรรมกับพวกผมด้วยครับ
สื่อมวลชน
และทางสื่อมวลชนช่วยเมตตาผมด้วยครับขอบคุณครับ
ที่ถามไปแล้วก็ไม่ตอบเนี่ยถามไปทางไหน
อ่าทางไลน์ครับ
อะไร
ทางไลน์ครับ
แล้วเรารู้จักตัวเขาไหม
รู้จักครับ
แล้วเคยไปไปหาเขาไหม
อ่า ตอนที่ ไปไปทวงถามครั้งแรกๆไปครับแล้วก็ตอนหลังๆมาก็ได้ดึงพ่อเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มไลน์ที่ผมสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมครับก็มีการทวงถามเข้าไป แล้วก็ไม่หลังจากนั้นมาก็เงียบไม่มีการตอบกลับใดๆครับ
ที่ที่เขาชักชวนลงทุนเนี่ยเขาเขาชักชวนที่ไหน
ของผมเป็นเป็นในส่วนของอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องแชร์ด้วยครับ
เรื่องแชร์ลงทุนลงทุนแชร์ล่ะ
อ่าเป็นแชร์ที่เขาตั้งขึ้นมาครับประมาณเจ็ดวงครับ
ไอ้เงินใช่ไหม
แชร์เงินครับ
เออไม่ไม่ใช่แชร์ทองใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับเป็นแชร์เงินครับแต่สิ่งที่ พวกผมยังติดค้างคาใจอยู่ ก็คือในวงแชร์เนี่ยเท่าเท่าที่รวบรวมกันมาในวงจริงๆเนี่ยอย่างยี่สิบคนเงี้ย เรารวบรวมกันมาแล้วเนี่ยประมาณสิบกว่าคน แต่ในชื่อในวงเนี่ย ยี่สิบห้าคน นั่นหมายความว่าเป็นมือผีทั้งหมดที่เขาสมอ้างขึ้นมาแล้วเขาก็เปียออกไปทั้งหมดเลยแล้วเขาก็ล้มเลยครับ
เขาชักชวนยังไงชักชวน
ชักชวนผ่าน Facebook ครับ
ผ่านเฟซบุ๊ก
ใช่ครับมีการโพสต์หน้าเฟซ
ซึ่งเรารู้จักเขามาก่อนป่ะเรารู้จักเขามาก่อน
รู้จักมาก่อนครับ
รู้จักมาก่อน
ใช่ครับแล้วเขามีการ inbox ข้อความมาชวน แล้วก็มีการโพสต์เชิญชวนผ่าน Facebook ด้วยครับ
สรุปแล้วความเสียหายที่เกิดคือหนึ่งตั้งวงแชร์
ใช่ครับ
แล้วก็พอเปียได้ก็เอาไปหมดเลย
พอเปียได้ก็ล้มเลยครับ
ล้มล้มวงเลย
ครับ
กี่วงทั้งหมด
เฉพาะของผมมีห้าวงกับของคนอื่นอีก
รวมรวมทั้งหมดนะครับ
รวมทั้งหมดน่าจะเกินแปดวงนะฮะ
ประมาณแปดวงครับ
เรื่องแชร์นะแล้วก็เรื่องอู
ครับ เรื่องอู่ครับ
เรื่องอูนี่พฤติกรรมคือ
เออ
หลอกให้ลงทุน
รอให้ลงทุนใช่ครับ
ทุนลงทุนอูมีผู้เสียหายสองสองรายใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
น้องน้องผู้หญิงกับใช่ไหมอีกรายหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกพฤติกรรมของเขาอ่ะ
ซื้อขายรถมีไหมซื้อขายรถ
มีซื้อขายรถครับ
ซื้อขายรถ
กี่คน
แล้วไม่ได้เล่มครับผ่อนหมดแล้วไม่ได้เล่มครับ
ผ่อนผ่อนกับเขาหรือผ่อนไปนั้น
ผ่อนกับเขาครับ
ผ่อนกับเขา
ใช่ครับ
แต่รถมือสอง
ปรากฏว่า
แต่รูปมือสองครับใช่ครับ
รถเล่มติดไฟแนนซ์ครับ
พี่พี่ไม่ต้อง
เอาไม่ต้องไหม
เขียนก็ได้
เอาเอาพูดเลยครับ
รถเล่มติดติดไปนั้น
เอาพูดเลยฮะ
ไม่ไม่ได้เล่ม
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ย ที่ยืนยืนมาถือป้ายเนี่ยใครผู้เสียหายบ้าง
เป็นทั้งหมดครับ
นี่
ผู้เสียหายหมด
ครับ
ของพี่เกิดจากอะไร
เกิดอะไรฮะ
เรื่องแชร์น้องผู้หญิง
เรื่องอะไรฮะ
แชร์
แชร์นะ
โอเค
จะพูดไหม
หลังก่อนก่อนหน้านี้ครับเราก็ได้มีการแจ้งความในพื้นที่บางพื้นที่ไปแล้วนะครับแล้วก็
แต่ก็ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ครับ
บางบางพื้นที่ก็ไม่ได้รับก็ไม่ได้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ไม่รับแจ้งความ
ครับ
ใช่ครับ
ที่รับแจ้งความของคุณแจ้งความที่ไหน
ผมแจ้งที่ชลบุรีครับได้รับ
ชลบุรีสภอะไร
ผบแสนสุขครับ
แสนสุข
ครับ
แจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นเดือนครับแต่ทางของผมก็ดำเนินคดีตาม process ซึ่งอยู่ใน process ครับ
อยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดีอยู่
ครับใช่ครับแต่น้องๆบางคนเนี่ยก็ไม่ได้รับ
แจ้งความผิดใคร
แจ้งเอาผิดเจ้าของอู่นี่แหละ
พ่อพ่อลูก
ลูกครับเพราะว่าลูกเป็นผู้ผู้ความ
ลูกอย่างเดียวนะ พ่อมันลูกที่หลัง
ครับ
แจ้งความผิดลูก แล้วดำเนินคดีข้อหาอะไร
คดีตอนนี้ดำเนินคดีผมไม่ไม่ขอพูดได้ไหมครับยังยังมันอยู่ในขั้นตอนของ process
อยู่ขั้นตอน
ครับผม
ไปกล่าวหาเขามันก็น่าจะบอกได้ไปกล่าวหาเขาฉ้อโกง
ครับที่เราไป
มันไป
คุณโดน
แจ้งความ
ไป
โกงอะไรโดนโกงอะไร
ผมเป็นแชร์ครับผม
แต่
ครับผม
มีอะไรจะพูดอีกไหมครับ ไม่นั้นเดี๋ยวจะไม่พูดจะให้ทนายเขา พูดข้อกฎหมาย
อ่าเชิญเชิญ
สรุปก็มีความเสียหายเกิดจากสองอย่าง คือแชร์ กับหลอกลงทุน
ครับแล้วก็ทำรถไม่ไม่
แล้วก็ทำรถ
ทองมีไหมทองอ่ะทองอ่ะ
ไม่เล่ม ไม่เล่ม มีอะไรบ้างเสียหายอื่น
ทองมีไหมครับทอง
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ไม่มีเอาโอเคหมายแจ้งความผิดจากจริง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทนายหน่อยครับพี่ขออนุญาตเอาเชิญเลยครับเชิญครับ
บอกมีมีแชร์ทองไม่มีนะตกลงแชร์ทองไม่มีนะ
ไม่มีนะแชร์ทองไม่มีนะ
ไม่มีครับ
อ่าไม่มีฮะไม่มีโอเค
ครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปในประเด็นเคสนี้นะครับก็ เคสนี้ครับเริ่มต้นจากการที่เจ้าของอู่ชื่อดังนะครับย่านสมุทรปราการนะครับใช้ชื่อเสียงในการที่ตัวเองเป็นอู่ที่ มีชื่อเสียงในการวงการแข่งรถนะครับทั้งแข่งรถทางรายการใหญ่ๆระดับประเทศครับแล้วก็ ทาง ทำให้ทุกคนนะครับในวงการเนี่ยรู้จักกันก็เลยมีความน่าเชื่อถือครับที่จะ หลอกเริ่มเริ่มแรกครับเป็นการหลอกให้ลงทุนในแชร์เงินแชร์เงินเนี่ยมีมากกว่าแปดวงครับมูลค่าหมุนเวียนมีทั้งวงละล้านก็มีนะครับวงละแสนห้าแสนสามแสน ก็มีผู้เสียหายหลายท่านแล้วก็มีการหลอกขายรถ ซึ่ง เขาอ้างว่าเป็นรถของเขาเองเป็นรถมือสองครับแล้วก็ให้ผ่อนตรงกับเขาซึ่งมีน้องในกลุ่มเนี่ยครับผ่อนจนหมดนะครับแล้วไม่ได้เล่ม ไม่ได้ทะเบียนโอนไม่ได้พอไปสอบถามสืบถาม พบว่าเล่มเป็นของไฟแนนซ์นะครับติดไฟแนนซ์อยู่ ก็คือการหลอกขายรถนั่นแหละครับ แล้วก็อันดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องการหลอกลงทุนในอู่รถนะครับอันนี้มีน้อง ก็โดนเหมือนกันครับก็คือให้ซื้อหุ้นโดยอ้างว่าอู่เพิ่งตั้งแล้วก็จะมีการขยายรายของการซ่อมการแต่งเนี่ยครับหรือให้น้องเนี่ยมาสนใจเป็นหุ้นส่วนไหมแล้วจะปันผลให้รายปีรายเดือนเนี่ยครับตกลงกันน้องก็มีโอนไปสามแสนแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็ห้าแสนนะครับที่ลงทุนกันไปก็ ไม่ได้อะไรเลยโดยอ้างว่าอู่ขาดทุนบ้างอ้างว่าลูกค้าไม่มารับรถบ้างเนี่ยครับ ทำให้ผู้เสียหาย ทวงถามเอาเงินทุนคืนก็ไม่สามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็ มีอีกหลายประเด็นครับที่คนนี้ครับใช้ชื่อเสียงในการหลอก และยังทุกวันนี้ครับยัง
มีกิจกรรมเหมือนเดิมปกติ
ประกอบธุรกิจ ประกอบธุรกิจเช่นเดิมครับผู้เสียหายทุกท่านนะครับบางท่านไปแจ้งความไว้แล้ว ก็ไม่ได้รับ
ความเป็นธรรม
การตอบรับที่ดีครับก็เลยมาร้องเรียนที่เพจพี่จ่าคิงนะครับแล้วก็ให้ผมเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้นะครับแล้วก็พามาขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชนในวันนี้ครับ
ถามน้องผู้หญิงนิดนึงแจ้งความท้องที่ไหน
เอ่อคลองด่านค่ะ
ด่านแล้วตำรวจว่าไง
เอ่อของของมุกรับแจ้งค่ะมุกก็อยู่ในกระบวนการของทางกฎหมาย
มีใครพูดเพิ่มเติมมีไหมเพิ่มเติมทีเดียวเลยนะเอาสื่อมีไหมไหม
มีใครอยากพูดไหมครับ ใครอยากเสริมไหมครับ
เอามาเอาหน่อยเอาหน่อยมามาเอาหน่อยมาหน่อยมามา
เอาเอา เอาเอาผู้เสียหายท่านนี้ครับ
หนึ่งนาทีครับเพิ่งมาครับมา มาตรงนี้เลยครับ
เรื่องเมียเลยนะ
เอาเต็มที่เอามา
ลงไปเรื่องเมียเลยนะบอกเราเก็บเงินไปทำอะไร
เอามามาด้านนี้เลยครับ
โดนอะไรอ่ะโดนอะไร
โดนเรื่องแชร์ครับ
อ่าดัง ดังๆเลยครับพูดดังๆครับ
ครับผม
พูดดังๆนะ
ก็ เล่นไปทั้งหมดสองวงครับ
กี่มือ
อ่าวงละ วงละ วงแรกวงแรกสองมือครับ นอนดอกแล้วก็วงที่สองสี่มือครับ ครับผมผมก็ที่เล่นแชร์ในนี้ก็พอดี ก็เก็บรวบรวมเงินครับพอดีแฟนเป็นมะเร็งครับ ก็ ตอนก็กะว่าหวังเอาเงินก้อนนี้ครับไปรักษามะเร็ง ตอนนี้แฟนก็ยังอยู่ศิริราชอยู่ครับวันนี้
จากเขาไงอ่ะ
รู้จัก
จากจากกันยังไงถึงไม่พูด ไปเล่นเล่นเล่น
อ๋อก็รู้จักในวงการรถเหมือนกันครับ
การรถ
ใช่ครับ
คุณทำอะไรรถ
เออผมผมก็ทำรถทำรถไปแข่งใช่ครับ
แข่งเหรอ แข่ง
ใช่ครับ
ชื่อดังมากคุณอ่ะ
เปล่าครับผมทำเองครับกับเพื่อนคือคือชอบด้วยความชอบส่วนตัวครับ ครับ แต่ของเขาก็คือเขาเป็นอู่มีหน้ามีตาในวงการคนรู้จัก
ใหญ่ไหมโอ้
อู่ใหญ่ครับคนรู้จักเยอะครับ
การรถแข่งอะไร
ทั้ง drag และก็ circuit อย่างวันนี้เขาอยู่สนามพีระครับ อ่า ที่ที่บางแสนนะครับ
เอ่ยชื่อนี่คนรู้จักในวงการรู้จักหมดไหม
ใช่ครับรู้จักหมดครับ
วงการรถรู้จักไหม
วงการรถรู้จักหมดครับทาง drag และ circuit ครับผม
เอาเห็นว่าเคยไปแข่งรถกับใครต่างชาติหรือที่จังหวัดไหนที่
ตอนนี้ก็มีนักขับมาเลเซียขับให้เขาอยู่ครับ ครับ
โดนไม่เท่าไหร่
ของผมโดนไปสามแสนครับ ซึ่งผมก็ทวงถามมาตลอดนะครับเพราะตอนแรกเขาเขาก็ให้คำมั่นว่า ผมก็ คือผมก็นัดแนะนะว่าวันนี้คืนให้หน่อยหนึ่งนะเพราะผมจะเอาเงินไปรักษาแฟนซึ่งแฟนเป็นมะเร็งคือมันมีค่ารักษาครับผมก็คือไม่ได้ ไม่ได้ทวงทั้งหมดคือเราก็ทวงเป็นบางส่วนครับ ที่ที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆ แต่ทีนี้เขาก็บิดเบือนผมก็เลยมาร้องจ่าคิงเลยครับ
ได้บ้างไหม
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ให้เหตุผลว่าไงก็
ให้เหตุผลว่ายังไงก็คือลูกค้าผิดนัด ยังไม่ชำระ โดนโกงไปบ้างอะไรบ้าง แต่ เขาก็ใช้คำพูดนี้กับทุกคนนะครับ ครับ
แล้วเจอหน้าเจอตาเขาบ้างไหม
ไม่เจอครับ
แค่แค่ไลน์โทรศัพท์คุย
ใช่ครับ ใช่
เนี่ยพฤติกรรมเขาเนี่ยยังทำอยู่ใช่ไหมทุกวันเนี้ย
ทุกวันนี้ยังทำอยู่ครับ
เพื่อนคนอื่นที่ยังไม่รู้เรื่อง
ยังไม่มายังไม่รู้เรื่องมีไหมที่จะมาวันนี้
มีไหม คนที่รู้จักเขาอ่ะอยากจะเตือนภัยเขาไหม
ขอที่รู้จักเตือนภัยอ่ะ
อยากเตือนภัย
ว่าไงพูดเลยครับ
ก็คือ จะบอกว่าไงดีอ่ะ ถ้าติดต่อซื้อขายอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้ไว้ใจไม่ได้ครับเพราะขนาดบริษัทอย่างบริษัทใหญ่ที่ขายอะไรก็ยังโดนเลยครับ คือทุกคนที่ซื้อขายกับเขาครับ เขาจะล่าช้าหมดทุกคน ครับบางคนก็ไม่ไม่ยอมจ่ายเขาก็ไม่ยอมจ่ายเงินให้เลย ครับ
รวมรวมผู้เสียหายทั้งหมด กี่รายจำนวนเท่าไหร่
อ่าจำนวนเท่าไหร่ฮะที่วันนี้คิดว่าวันที่บอกสิบห้าคนในกลุ่ม
วันนี้สิบสิบห้าคนครับ
ห้าคน
ครับสูญเสียก็ประมาณเห็นบอกเกือบสิบล้านใช่ไหม
ใช่ครับ สิบ
ค่ามูลค่าทั้ง สองสามอย่างเนี่ยประมาณเท่าไหร่รวมแล้ว
สิบล้าน สิบล้าน
สิบล้านครับ
สิบล้านนะ
ครับ
เป็นหนี้สินกับเขาที่ที่ไอ้เจ้าของอู่ตรงเนี้ยใช่ไหมอู่ดังปากน้ำเนี่ย
ครับ
ก็โกงกันไปสิบห้ารายประมาณสิบล้านบาทนะ
ครับ
ครับ
ใครเดือดร้อนเนี่ย
ใครเดือดร้อนยกมือครับ ยกมือ
เอาจากกินไม่เดือดร้อนเหรอ โอเค อ่ามาโชว์ครับสรุปมา
ครับอย่างนี้ฮะวันนี้พี่ๆน้องๆเนี่ย ที่ที่ออกมาวันนี้เนี่ยก็ตัวแทนคือน้องตีน้องแม็กนะแล้วก็ พูดง่ายเลยว่ามาเตือนภัยพี่น้องประชาชนเพราะว่าอู่ดังเนี่ยในย่านสมุทรปราการเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนะพี่ๆนักข่าวเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องประชาชนได้เห็นเขาจะได้ไม่ไปไปหลงทางอ่ะเพราะเนี่ยหลงมาแล้วเนี่ยหลงคำว่าอู่ดังเนี่ยโดนไปสิบล้านนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบต่อไปครับ ขอบคุณพี่สวัสดีพี่นะครับ มาไม่ทันฮะมีเพจเอาดูป้ายเนี่ยเอาครับ
มี
เอาเอาเดี๋ยวเราถือถือ
ไปนั้นด้วยไปนั้นด้วย
ป้ายนั้นด้วยป้ายคนนั้นถือป้ายนั้นด้วย
ไปนั้นด้วยไปนั้นด้วยข้างๆ
ดูด้วยเอาชูป้าย เอาให้เท่ากันมองกล้องครับ
ดังจริงเปล่าเนี่ยดัง
ให้ให้เขาออกมาก่อนหลบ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 เจ้าหน้าที่
เหตุเกิดที่ไหนล่ะ สมุทรปราการกองสองอ่ะทั้งหมดหรือเปล่าฮะ ทั้งหมดนะ โอเค นั่งรอก่อนนะ